ก็นกได้ตรงไหนอ่ะ tense มีอะไรบ้าง หลักๆ ก็ปัจจุบันอดีตอนาคตอะเนาะเออ ประมาณนี้นะคะทุกคน พี่จะสอนเรื่องการแต่งประโยคกับเรื่องของ tense นะคะ ทีนี้เวลาหนูแต่งประโยคเนี่ยมันการที่เราจะเริ่มสื่อสารเนี่ยเราต้องเริ่มมาด้วยของการแต่งประโยคเนาะ ทีนี้การแต่งประโยคเนี่ยสำคัญเลยก็คือมีเรื่องหนึ่งที่สมมุติเวลาเราจะสอบเนี่ยนะคะ หรือเป็นเรื่องที่เราต้องให้ความสำคัญก็คือเรื่องของเวลาประมาณนั้นนะคะ แต่งประโยคก็จะสัมพันธ์กับ tense นะ อ่ะโจทย์ตรงนี้ไปแต่งประโยคนะคะ ก็จะต้องคิดถึงเรื่องของโอ้เขียนไม่สวยเลยอะแต่งประโยค จะนึกถึงเรื่องของ tense นะคะอ่ะก็จะมีเรื่องของบวกเรื่อง tense เข้ามานะคะ ทีนี้เนี่ยการจะดู tense ในประโยคนะคะ คิดง่าย ๆ อย่างนี้ค่ะ คือสมมติเราพูดประโยคว่า ฉันกินแอปเปิลอย่างเงี้ย I eat apple เห็นไหมประโยคประกอบด้วยอะไร ประโยคประกอบด้วยประธานกริยากรรม เดี๋ยวพี่จะให้ทุกคนฝึกแต่งเนาะอ่ะประธานกริยากรรม แต่บางครั้งประโยคเนี่ยมันอาจจะประกอบด้วยประธานกับกริยาก็ได้ เช่น เราพูดว่าไง ประธานกริยาแล้วจบเลย ประธานกริยาแล้วจบเลยคืออะไร ฉันเดินน่ะ เห็นไหมเดินน่ะ เดินภาษาอังกฤษว่าอะไร
Walk.
เออ เนี่ย แค่เนี้ยคือประโยคมันจบได้เลย ความแตกต่างของประโยคที่หนึ่งกับประโยคที่สองคืออะไร มันอยู่ที่กริยา eat กับ walk แตกต่างกันอย่างไร อ่ะ จงวิจารณ์ <laughs> จงวิจารณ์ eat กับ walk แตกต่างกันอย่างไร จงวิจารณ์ อ่ะ ต่างกันยังไงคะ eat เป็นกริยาที่ต้องการ ต้องการ
Walk.
ต้องการตึ๊ดต้องการอะไร eat เป็นกริยาที่ต้องการ สิ่งนี้เขาเรียกว่าอะไร
กรรม
เออ ใช่ กริยาเนี่ยนะคะ มันจะมีกริยาที่ต้องการกรรม ส่วนใหญ่จะเป็นกริยาที่ต้องการกรรม แต่อย่าง walk อย่างเงี้ย เดินอย่างเงี้ย เฮ้ย เป็นกริยาที่ไม่ต้องการกรรม โอเคไหมดังนั้นเราก็แต่งแค่ประธานกริยาได้เลยนะคะ อ่ะ I walk เนี่ยเห็นไหมเช่นอะไรบ้าง I sit อย่างเงี้ย อ่ะ นั่งใช่ป่ะ sleep อย่างเงี้ย คือนอน นอนหลับอย่างเงี้ย พวกเนี้ยคือไม่ต้องการกรรมมันสามารถจบได้เลยนะคะ ทีนี้ค่ะ มาดูเรื่อง tense นะคะ tense มันจะมีบทบาทตรงส่วนไหน ตรงส่วนนี้ค่ะ ที่พี่ใส่ box โอเคไหมที่ใส่ box ไว้นะคะ คือเขียนอย่างเงี้ย พี่ไม่สามารถรู้ได้ว่าประโยคนี้ผิดหรือถูกเพราะอะไร พี่ยังไม่เห็นคำบอกเวลา เราจะมีคำบอกเวลาเข้ามานะคะคำบอกเวลาเช่นอะไร กรณีหนูกินแอปเปิลไปเมื่อวานกับจะกินแอปเปิลพรุ่งนี้ ตรงนี้จะไม่เหมือนกันแล้วอ่ะเราลองดูสมมุติว่าพี่บอกว่า ฉันกินแอปเปิลไปเมื่อวาน พูดว่าไงคะ เมื่อวาน เมื่อวานภาษาอังกฤษว่าอะไร
Yesterday. Yesterday.
Yesterday ดีมากอ่ะดังนั้นประโยคจะเป็นเหมือนเดิมเนาะแล้วพี่เปลี่ยนจาก eat เป็นอะไร เปลี่ยนเข้า มันเป็นเมื่อวานเป็นเวลาช่วงไหนนะ เป็น
Yes.
อดีตใช่ไหมอ่ะนกเปลี่ยนจาก eat เป็นอะไรนะ เปลี่ยนเป็นอะไรนะ เปลี่ยนจาก eat เป็นอะไรนะ ได้ไหม
Ate.
เปลี่ยนเข้าช่องที่เท่าไหร่ทุกคน
2
เออ ดังนั้น eat เป็นอะไร
Ate.
ใช่ I ate apples อะไร
I ate apple.
เมื่อวาน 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 ขอคำว่าเมื่อวานนิด
Yesterday.
Yesterday.
นึง yesterday ดีมาก นะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือประโยคแบบง่ายๆ คือเราเริ่มใส่คำบอกเวลาเข้ามานะคะ เห็นไหมคะ ถ้ากรณีพี่จะแต่งสมมุติว่าฉันกินแอปเปิลอันนี้เป็นปัจจุบันเนาะ เป็นปัจจุบันพี่จะใส่คำบอกเวลาเป็นอะไร เป็นกินทุกวันละกัน ทุกวันภาษาอังกฤษว่าอะไร
Every day.
Every day เนี่ย นี่คือการง่ายๆ เห็นไหมคะ มีการใส่คำบอกเวลาเข้ามา นี่ใส่คำบอกเวลาเข้ามา และสิ่งที่เกิดขึ้นคือ เจ้ากริยามันจะสัมพันธ์กับคำบอกเวลา ได้นะ ทีนี้เอาอาทิตย์หน้าละกัน อาทิตย์หน้า น้องอัลมอนด์ลองซิ อาทิตย์หน้าจะทำอะไร อาทิตย์หน้าอัลมอนด์จะทำอะไร ม่อนลองสิคะ อาทิตย์หน้าม่อนจะทำอะไรดีคะ ไอรินอาทิตย์หน้าจะทำอะไรคะ อยู่บ้านเหมือนเดิม คิตตี้จะทำอะไรอาทิตย์หน้า ไปกิน ซึ่งไปกินยกตัวอย่างอย่างนี้ไม่ได้อีก เพราะว่าตอนนี้ก็ไปกินอะไรไม่ได้ <laughs> ต้องกินแอปเปิลอยู่บ้านไป นะประมาณนั้น ได้ป่ะคิตตี้จะทำอะไรอาทิตย์หน้า กินแอปเปิลอยู่บ้านละกัน เพราะช่วงนี้ร้านอาหารก็ไม่เปิดใช่ป่ะ นั่งกินแอปเปิลอยู่บ้านไปดูทีวีไปนะคะอ่ะเราลองสิ
Eat apple
ฉันจะกินแอปเปิล
next week.
<laughs> I อะไรคะ
I eat apple
I eat ไม่ได้เพราะว่า
next week.
next week มันคืออาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าต้องใส่อะไรเป็นอนาคต อาทิตย์หน้าต้องมีคำว่า เป็นอนาคตเป็นอนาคต เป็นอนาคต ด่วนๆเลยอาทิตย์หน้าค่ะ ต้องมีคำว่าจะนโมน่าจะคล่องตรงนี้นะ น้องนโม น้องนโมช่วยตอบนิดนึงนโมนโมนโมอย่าโบไปเตะบอลอยู่นโมตอบนิดนึงนโมเปิดไมค์แล้วตอบเลยค่ะ ว่านโมจะกินแอปเปิลอาทิตย์หน้าค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ร้านอาหารปิดค่ะ ต้องนั่งกินแอปเปิลอยู่ที่บ้านอาทิตย์หน้า อ่ะนโมตอบหน่อย เปิดไมค์นิดนึง เรามีการเปิดไมค์กันแบบอัตโนมือ เออ อ่ะนโมพี่ให้เปิดไมค์ไม่ได้เปิดกล้องนโมนโมคุยกับพี่ก่อน นโมอ่ะจะกินแอปเปิลอาทิตย์หน้า พูดว่า
I want to eat apple.
Want to want to มันจะเป็นคำว่าต้องการ เราจะสื่อคำว่าฉันต้องการก็ได้ แต่หรือจะพูดว่าฉันจะกินก็ได้ อันนี้คือแล้วแต่ว่าเราจะพูดอะไรนะนก นกจะใส่ว่า want to eat ก็ได้นะคะ ทีนี้ตรงเนี้ยพี่จะสอนประโยคที่เรียกว่า basic sentence ก่อนก็คือมีกริยาหลักแค่ตัวเดียวเห็นไหมกริยาเนี่ยจะมีกริยาตัวเดียวก่อนนะคะไหมคะ
I
I
S เหรอคะ
I อะไรคะ
I A S เหรอคะ
will eat ดีมากแล้วอะไร กินอะไรกินเหมือนเดิมเลย
I
apple
I will eat apple next week.
apple แล้วไง next week ดีมาก คืออันเนี้ยประโยคมันจบตั้งแต่ I will eat apples แล้วค่ะ เห็นไหมคะ will ก็มา สัมพันธ์กับ next week นะคะ
I will eat.
เสร็จนะคะทุกคนสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไร สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
I will.
หนูอยากสามารถใส่ส่วนขยายได้อีกค่ะ เช่น at home อย่างเงี้ยได้ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ใส่พวกเนี้ยค่ะ เขาเรียกว่าคำเชื่อมค่ะ บุพบทค่ะ at home ค่ะ ก็คือกินที่บ้านค่ะ แล้วก็ next week ค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยสามารถใส่คำเชื่อมเข้าไปได้ค่ะ แต่การที่หนูจะคิดเชื่อมนะคะ เช่นอ่ะใส่อย่างเงี้ย at home เข้ามาเนี่ยนะคะ ก็คือหนูต้องดูว่า ประโยคโครงสร้างหลักอะค่ะ หนูต้องมาแล้วค่ะ โครงสร้างหลักหนูต้องมาแล้วค่ะ ได้ไหมคะ ผ่านไหมคะ ตรงนี้ คือแต่งประโยคง่ายๆเลยสำหรับเรื่องอดีตปัจจุบันอนาคตคือเราต้องมีโครงสร้างหลักนะคะ ก็คือประธานกริยานะคะอ่ะถ้านี้กริยาต้องการกรรมเราก็ประธานกริยากรรม แล้วเราก็ต้องใส่ keyword บอกเวลา เสร็จเราดูกริยาให้สอดคล้องกับ keyword บอกเวลานะคะ พอเราได้ตัวโครงสร้างหลักแล้ว ถ้าเราอยากขยายเราขยายได้ค่ะ สมมุติว่าต่อไปเราร้านอาหารเปิดใช่ไหมคะ เราได้ไปกินที่ร้านอาหาร อาจจะเดือนหน้าอะไรอย่างนี้ <laughs> เนาะเราก็จะใส่เป็น at the restaurant อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เข้าใจไหมคะ สรุปนะคะ เวลาที่หนูจะขยายนะลูกหนูต้องมีโครงสร้างหลักก่อนนะ วันนี้เดี๋ยวพี่จะฝึกให้ทุกคนเนี่ยแต่งประโยค ทุกคนจะต้องมีประโยคส่ง อย่าแต่งมาห้วนๆนะคะห้วนๆคืออะไร เช่นพูดว่าฉันกินแอปเปิลอย่างนี้ไม่ได้ พี่จะให้ทุกคนแต่งประโยคโดยใส่คำบอกเวลาเข้ามา และถ้าใครอยากให้ option เสริมกับพี่ก็คือสามารถที่จะใส่ส่วนขยายเข้ามาได้ด้วย โอเคไหมคะ ทุกคนพอบอกให้ทำงาน เสียงก็เงียบไปเสมือนหนึ่งว่าพี่พูดอยู่คนเดียว มันหมายความว่าอะไร ทุกคนเงียบมาก แต่นี่คือคำสั่ง <laughs> นะคะ ทุกคนนี่คือคำสั่งอ่ะใครมีไอเดียจะเขียนว่าอะไรช่วยบอกพี่นิดหนึ่ง
อืม
นะคะอ่ะแล้วเวลาเขียนประโยคนะคะ อย่าลืมขึ้นต้นประโยคด้วยตัวใหญ่นะคะ เห็นไหมคะ ขึ้นต้นประโยคด้วยตัวใหญ่นะคะ และสุดท้ายนะคะ พี่อาจจะเขียนตรงนี้พี่อาจจะเขียนแบบ ไม่ให้เห็นชัดเจน แต่ทุกคนคะมันต้องมีจุด full stop ค่ะทุกคนนี่ค่ะ ใส่จุด full stop ให้ด้วยนะคะ นี่คือการเขียนที่ถูกต้องเราต้องฝึกแต่งประโยคไว้เพราะพวกนี้มันจะไว้ใช้กับการ conversation แล้วก็การเขียน แต่ว่าอย่างแรกเลยพี่ต้องขอไอเดียก่อนว่าเราจะทำอะไรเมื่อไหร่ทุกคน มีใครอยากจะตอบก่อนไหมที่เราจะจบไลฟ์ทักทายทางบ้านนิดนึงดีกว่าอ่ะช่วยเปิดไมค์ทักทายทางบ้านก่อน สักนิดไอริน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอเสียงหน่อยค่ะ โอ้พอบอกพอให้สวัสดีนี่เสียงชัดเจนมาก
มันก็คือตัวเองอ่ะ มันไม่ใช่ทางบ้าน
แต่พอพูดที่อะไรที่มีสาระไม่ตอบคิตตี้สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่ทางบ้าน หวัดดีกับตัวเองหวัดมันก็หวัดดีกับตัวเองปะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคิตตี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หวัดดีกับตัวเองไง
พูดอะไรก็ได้ค่ะ ตอนนี้ให้พูดอะไรก็ได้ค่ะ เพราะว่าเห็นทุกคนเงียบพอแล้วพี่พูดเรื่องมีสาระทุกคนเงียบมากเลยค่ะ ทุกคน
หวัดดีกับตัวเอง
นะคะ กัสพูดอะไรคะ เอาอย่างนี้นะคะ
ไม่ก็
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทาง
จะบายบายทำไมมันก็แบบ
อะไรคะ
ยังไงก็มี
ไปทำไม
มันไม่จำเป็นก็ได้
คุยกันเอง เอางี้ค่ะ ตอนนี้เราอะใกล้จะเดินทางเข้าถึง 11 โมงแล้ว ซึ่งมันก็จะเป็นการเบรกของเราถูกปะแต่เราจะเบรกไม่ได้เลย ถ้าเรายังไม่แต่งประโยคมาให้พี่ และพี่ย้ำอีกทีนะคะ การแต่งประโยคไม่ใช่หนูมาแค่แบบห้วนๆนะคะ เช่น ฉันอะไรอะฉันตีหมาอย่างเงี้ยสมมติตีหมา <laughs> ฉันตีหมาอย่างเงี้ยเขียนแค่นี้ไม่ได้ต้องใส่คำบอกเวลาไหมพี่ด้วย และถ้าเป็นไปได้ช่วยใส่คำเชื่อมมานิดนึง มันจะได้แบบดูไม่สั้น
ก็เขียนฉันตีหมาตอน5 โมงได้ไหม
ได้ใส่แอดเข้ามาแต่ทีนี้ก็แบบว่ามันต้องคิดด้วยว่า 5 โมงคือ
At 5 o'clock.
5 โมงเมื่อวานไหม เออ หรือว่า5 โมงพรุ่งนี้มันก็ต้องคิดแล้วมันจะได้รู้ว่าเออเวลาส่งมาพี่จะได้รู้ว่าเป็นอดีตหรือเป็นอนาคตนะอย่างเงี้ยหรือมีบุญอาจจะบอกว่า ฉันจะไปเล่น เล่นอะไรเล่นบอลใช่ไหมเล่นบอล
ขอพูดแทนเขียนเลยครับคุณนุ้ย
เพื่อนบ้าน
ครับผมพูดแทนเขียนได้ไหมครับ
เออ มีบุญชอบไปเล่นกับเพื่อนบ้าน มีบุญก็เขียนไป สมมติมีการนัดหมายกันแล้ว มีบุญก็เขียนไปได้นะคะ
งั้นผมขอแบบพูดแทนเขียนได้ไหมครับ
ไม่เอาค่ะจำไว้นะคะ สุดท้ายสุด นักเรียนจะต้องจบด้วยเรื่องของ
วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือส่งไปในแชท
มันพูดกับเขียนไงแล้วหนูเรียนอินเตอร์ใช่ไหมลูกสุดท้ายเนี่ย ครูเขาต้องให้เขียนแน่นอน
ผมแทบยังไม่ได้ผมยังไม่ได้เรียนเลยนะครับ
ส่วน พี่อธิบายนิดนึงพี่อธิบายนิดนึงนะคะนก อ่ะ อันนี้พี่พูดกับนกเนาะที่เมื่อกี้นกแต่งประโยคว่า want to eat เนาะอ่ะ
อ่า
พี่โน้ตไว้ตรงนี้นะคะ ที่นกบอกว่า want to eat นะคะ อันเนี้ยนกจะเป็นโครงสร้างที่มันซับซ้อนขึ้นมา เพราะเห็นไหมนกจะมี verb สองตัว เห็นไหมคะ แต่ตรงนี้ที่พี่ทำเนี่ย พี่จะทำเป็นเหมือน basic พี่จะมี verb แค่ตัวเดียวเห็นไหมคะ ทีนี้การมี
อืม
verb สองตัว หนูจะเห็นว่า want จะเป็นตัวหลัก นะคะ want จะเป็นตัวหลัก แล้วตัวที่สองจะเป็นตัวรองเนาะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีตัวรองเข้ามาเราจะกั้นกันด้วย to ค่ะ หลักการมีประมาณนี้ค่ะ แต่ตอนนี้พี่อยากให้แต่งประโยคแบบ basic อย่างนี้ก็คือการมี verb หนึ่งตัวก่อน แล้วไล่ตาม แล้วก็ดู match กับ tense ให้มันถูกต้องนะคะคิตตี้ไหวไม่ไหวลูก
คุณนุ้ยครับ
ขอเสียงหน่อยครับ
คุณนุ้ยครับ คุณนุ้ยครับ
ครับ
ถ้าเหมือนกินเมื่อวานถ้าเหมือนทำเมื่อวานต้องใส่แบบ ถ้าเหมือนกิน แบบถ้าเหมือนกิน แบบถ้าเหมือนกินปลาเมื่อวานต้องใส่แบบ
แบบ
ate ไปแทน eat ไหมครับ
ใช่สิ เพราะว่ามันกินเมื่อวานไง อันนี้คือคำถามนี้ชัดเจนเลย
ate
มีบุญจะเข้าใจ concept เลยว่า คือของคนไทยอ่ะ กินก็คือกินเหมือนกันใช่ป่ะ แต่ของฝรั่งอ่ะมันไม่ใช่ไง มันจะมีกินกินวันนี้ใช่ไหมกินตอนนี้ก็ได้ อ่ะตอนนี้เมื่อกี้ก็เรียนไปแล้วกำลังทำใช่ไหมแล้วก็มีอะไรอีกอ่ะ มีกินมันแบบเป็นปกติเป็นปัจจุบัน หรือว่ามีแบบว่ากินเป็นอนาคตอย่างเงี้ย ภาษาอังกฤษมันจะแยกเรื่องเวลา แต่คนไทยก็คือ กินก็คือกินน่ะ ประมาณนั้นเข้าใจไหมคะ จบนะคะ จบนะ จบนะ จบนะ
จบจบจบ
พี่รอดูงานเลยนะคะ อันนี้คืออะไรคะ ประท้วงหรือว่าอะไรคะ <laughs> โอเค ยังไงทุกคนต้องทำงาน
นะครับ yesterday สะกดยังไงนะครับ
นี่คือคำสั่ง
yesterday
นะคะ
yesterday
นี่คือคำสั่งรอดูงานนะคะ
กดยังไงอ่ะ
ทุกคน เดี๋ยวเขียนมาในช่องแชท เลยนะคะ
Y E
ไม่มีสิทธิ์ของการ ประท้วงอะไรทั้งนั้นค่ะ
Y E L ครับ
โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรา bye bye ทางบ้านก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราดูงานน้องๆกันก่อนที่จะไปเบรกกันเนาะ บ๊ายบายค่ะ
yesterday.